สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่เกม Line Rangers ซีซั่นที่สี่กันนะครับ กับผม KOKKAK Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตี PVP กัน เราจะมาแก้แค้น PVP นะครับ เนื่องจากเราโดนไว้เยอะมาก คือตอนแรกผมอยู่ลีกเพชรหนึ่งใช่ไหมโดนตีจนมาตกอยู่มาเพชรสองเลย เจ็บใจอย่างยิ่ง ก็ใครที่มาตีผมไว้ก็ ถ้านะครับ ถ้าใครมาตีผมไว้นะครับ ก็ขออนุญาตด้วยละกัน เราจะเริ่มดูจากคนที่คะแนนที่ลบน้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งลบน้อยมันจะยิ่งบวกเยอะ เขาผ่านแล้วกันโหดเกิน คือตัวเขาครบทีมเลยมีโคนันด้วย อ๋อเขาอันต้ายี่สิบเขาอันต้าสามสิบสี่แล้ว ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่จะเล่น เพราะว่าคนนี้เขาไม่มีโคนันนะครับ ไอ้นี่ก็ถ้าบวกก็ไม่น่าจะบวกเยอะหรอก เพราะเขาก็อยู่ลีกเพชรสองเหมือนเรา แต่เราจะตีอะแหละ ถึงบวกน้อยก็เถอะ <laughs> ตามสูตรนะครับ เวลาผมปล่อยผมก็จะปล่อยเป็นแมวก่อน แล้วก็ปล่อย แชมเปญ แล้วก็ถึงจะปล่อยเป็น มูนนะครับ อ้าว กดแชมเปญไม่ติด แล้วก็อัพแร่ อัพแร่ถึงเลเวลสี่ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยช็อกโก้ โอ้ย ตายเลย ถ้าเกิดแชมเปญเราตายนะครับ เราก็เอามาใส่ใหม่เลย ตายอีก คือถ้าตัวแรกตายมันจะเป็นปัญหามากครับ เพราะว่า ตัวแรกมันจะมี buff หลบ skill จากมูนด้วย แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่สองมามันจะไม่มี แล้วนะครับ โอ้ถ้าจะอัดกันสักขนาดนี้ก็ ทำไมถึงโหดจังครับเนี่ย คือกระเป๋าปีกแห่งความมืดเนี่ยมัน มันเป็นเกียร์เกียร์เทพอันนึงเลยนะครับ คือใครทุกคนเนี่ยควรมีจะอยู่ในทีมนะครับ คือถ้าไปดูใน อันดับต้นอันดับหนึ่งของโลกอ่ะ เชื่อว่าตัวหลายๆตัวเขาต้องติดเป็นกระเป๋าปีกแห่งความมืดแน่นอนครับ หลายๆตัวนะไม่ใช่ติดตัว อย่าฟังผิดกันนะครับ ก็ไปร่วมโหวตกันได้นะครับ ในคลิป ที่แล้วนะครับ คลิปตี guild raid นะครับ อี พี ที่สามของผมนะครับ คือเป็น เป็นแบบผมจะให้ร่วมโหวตกันว่าชอบคลิป อันไหนที่สุดของผมนะครับ อี พี หนึ่งนะ ชอบคลิป อี พี หนึ่งอันไหนที่สุดของผม มันจะมีที่ผมลงคลิปจะมีอยู่ สี่อันนะครับ ที่เป็น อี พี หนึ่งคือตี stage พิเศษ ตี guild raid แล้วก็ตี PVP อ้าว มันสี่ตรงไหนวะก็สามอันนะครับ ก็ไปโหวตกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ KOKKAK Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มีคนไหนอีกเนี่ย โอ้โห อันต้าสามสิบหกก็ยังมาตีเนาะ โอ้โห เนี่ยเขาก็อยู่แชมเปี้ยนเขาก็ยังใช้กันนะครับกระเป๋าปีก ก็ไม่เป็นไรครับเราก็จะตีแหละยังไงก็เถอะ คนไหนนะอันต้าสามหก คนนี้นะครับน่าจะบวกเยอะเพราะว่าเขาอยู่ลีกแชมเปี้ยนเลยนะครับห่างจากเราสองลีกครับ ผมอยู่ผมอยู่โอ้ยจะแชมเปี้ยนสองผมอยู่เพชรสองเขาอยู่แชมเปี้ยนสาม ก็ห่างกันสองลีก เนี่ยมูลมันไม่ยอม buff อ่ะ แย่จังเลย โอ้จะชนะไหมเนี่ย แชมเปญมันก็หลบ skill ขั้นสูงเลยนะเนี่ยจะหลบอะไรขนาดนั้น โอเคตายแล้ว แค่นี้ชีวิตก็เป็นศูนย์แล้วครับถ้ามันตายหมดเนี่ย อัพถึงเลเวลสี่แล้วเราก็ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยให้หมดทุกตัวไปเลยแล้วก็เนี่ยเวลามัน reload หรือว่า cooldown อย่างนี้นะครับเราก็ เราก็ค่อยๆอัพแร่ไปนะครับ เพราะว่าเวลามันพัดมาเราจะได้ปล่อย ranger ได้เยอะๆอันนี้เป็นสูตรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อัพแร่เลยเนี่ยเวลามันพัดเรามาก่อนน่ะเราจะพัดกลับเราก็จะไม่เราก็จะพัดกลับได้ลำบากมาก เพราะว่าของมันก็ เพราะเวลาเราพัดกลับใช่ไหมแร่เราก็จะน้อยอยู่แล้วเราก็จะปล่อย ranger ไม่ได้อย่างเงี้ยเอาเราก็เตรียมแร่ไว้ให้เยอะๆเลยเรามันวิ่งมาถึงหน้าฐานเราก่อนเราก็ค่อย ค่อยเปลี่ยนทีมนะโอ้ยมันจะอัดป้อมแล้วเนี่ย ตุ้ม โหยรู้ดีเชียวคุณเธอ ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันมาอย่างนี้เราก็แช่แข็งมันไว้ก่อน น่าจะตายได้ทั้งทีมอยู่แหละ นั่นไงเหลือลูกะตัวเดียว เอาแล้วตัวอัดป้อมที่ปที่ปล่อยไปเมื่อกี้ตายหมดแล้ว น่าสงสารเชียว ก็ตายกันไปเยอะเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับเป็นสูตรนะให้เราเก็บน้ำแข็งไว้ก่อนนะแล้วก็เราค่อยใช้น้ำแข็งตอนเวลาเราพัดไปแล้วถึงหน้าป้อมมันแล้วก็กดน้ำแข็งแช่มันไว้ตรงนั้นเลยนะ เป็นสูตรนะครับกดน้ำแข็งเราต้องกดลูกไฟด้วยนะแล้วมันจะตายไป หายเกลี้ยงเลยนะครับเหมือนที่เห็นกันเมื่อกี้แหละ ไปทั้งทีมเลย เลเวลแปดแล้วเราก็กด auto นะเอากดคูณหนึ่งก็พอเดี๋ยวจะมองกันไม่ทัน ตัวอัดป้อมเนี่ยติดดาบดำเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงโหดนะดาบดำอ่ะ ทั้งที่บวกบวกเป็นบวกโจมตีกายเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็บวกไม่ได้เยอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจเลยหลักการอัดป้อมไม่เข้าใจเรื่องเกียร์อัดป้อมเอาอย่างนี้ เพราะว่าหอกของอีวานี่ก็บวกอะเยอะสุดก็แค่สองร้อยกว่าเองแต่ทำไมมันอัดป้อมแรงกว่าดาบดำอัดป้อมแรงกว่าธนูอีกนะครับธนูนี่บวกสามร้อยกว่าๆเนี่ย แต่มันก็อัดแรงไม่เท่าเลยนะ ก็ใครที่รู้ก็บอกกันด้วยนะครับ คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็เราสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามไปตอบกลับกันทุกคนนะครับ คนนี้จะชนะไหมเนี่ยคนนี้ก็อยู่แชมเปี้ยนนะครับบวกเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเป็นคลิปเป็น แนวเขาเรียกว่าอะไรอะ มาตี step พิเศษมาตีรางวัลรูเล็ต มาตีรางวัลรูเล็ตที่เขาบอกนะครับว่ามันจะ มีโอกาสได้แบทแมนนะครับสองเท่า เราจะมาลองดูกันว่ามีโอกาสได้สองเท่าจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่เมาไปหรือแค่แบบจะให้เรามาเล่นเดี๋ยวเราจะมารู้กันนะครับ ก็ฝากรับชมกันด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะครับเพื่อท่านผู้ชม นะครับ โรงเรียนผมเปิดเทอมวันที่สิบห้าแล้วนั่นเนี่ย สิบห้าพฤษภาก็หลังจากวันที่สิบห้าพฤษภาก็อาจจะได้ทำคลิปน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าโรงเรียนผมเปิดเทอมแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลามาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนแชมเปญเขาเกลี้ยงแล้วคราวนี้เราก็สบายๆแล้วครับแต่แชมเปญเราก็จะเกลี้ยงแล้วเนี่ย ยืนค้างอยู่ โอ้ยแชมโอ้ย กำลังจะพูดว่าแชมเปญมาแล้วมาแล้วก็ตายโชคดีมีความสุขนะครับ <laughs> ตลกตลกนะครับ อย่าอย่าซีเรียส เราเป็นสาย cast เกมที่เอาสนุกนะครับเราจะไม่เน้นเทพนะครับเราจะไม่เน้นเทพแต่เราจะมาเน้นสนุกสนุกกันนะครับ คือ ผมเป็นคนที่เพิ่งเล่น Line Rangers เหมือนกันแหละเป็นมือใหม่ก็มาแนะนำผู้เล่นใหม่ได้เพราะผมก็เพิ่งเล่นมาสองเดือนเอง ช่วง ช่วง limited ที่ผมเล่นก็เป็น limited สามปี ได้มาครบทุกตัวเลยครับฉลองครบรอบสามปีได้มาครบทุกตัวเลยแต่ว่าได้ร่าง ultra มาแค่ช็อกโก้ตัวเดียวแชมเปญก็ได้ร่างแปดดาวมาแล้วก็ปั้นเอาเอง ก็ว่าทำไมมันถึงบวกมันน้อยมีคนมาตีชื่อว่าคุณแบงเด็กน่านคุณแบงเด็กน่านนะครับชื่อเหมือนผมเลย แต่ว่าผมไม่ใช่เด็กน่านนะผมเด็กผมเด็กชนก็เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับ โอ้ยแชมเปญเขาก็มีนะครับเสือขาวก็มี แต่ว่าแชมเปญเขานี่มันจะ cooldown นานหน่อยนะครับเท่าที่ผมสังเกตมานะครับเผื่อใครไม่รู้นะ คือตัวละครอ่ะถ้าเป็นร่างแปดดาวอ่ะพอเราอัพมาเป็นแปดดาว ultra ก็คือมันจะลด cooldown ไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับเหมือนแชมเปญเนี่ยมันจะ cooldown นะครับร่างแปดดาวจะ cooldown เท่าไหร่วะ สิบสองวิ เอ้ยมันจะ cooldown ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวิ ร่างแปดดาวมันจะ cooldown ยี่สิบ ยี่สิบสองวิแต่ว่าร่าง ultra มันจะ cooldown แค่ยี่สิบเอ้ยมันจะ cooldown แค่ เท่าไหร่วะสิบเอ็ดวิหรือเปล่า แต่ว่ามันจะครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งครึ่งต่อครึ่งไปเลยอ่ะ ก็แนะนำนะครับ ถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ถ้ามีร่างอันต้าเนี่ยจะถือว่าโหดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเราจะปล่อยได้เร็วมาก แต่แร่ก็สำคัญนะครับ การอัพแร่ ถ้าเรามีร่างอันต้าก็เถอะจะโหดขนาดไหน เกียร์จะดีขนาดไหน แต่ถ้าเราปล่อยไม่ได้ <laughs> มันก็สิ้นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมไปหาเกียร์ ไม่ใช่เกียร์สิ อย่าลืมไปหาสมบัตินะครับ ในด่าน ใน stage หลักนะครับ ที่มันมีรถ รถ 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 รถแร่ในการสร้าง ranger นะครับ คือผมเคย เคยบอกไว้แล้วนะครับ ในคลิปไหนก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันจะมีสมบัตินะครับ บางชิ้นที่ ลดแร่นะครับ โอ้ยที่จัดเก็บจะเต็มแล้วจะทำยังไงเนี่ย แย่จัง อ้าว นี่ยังไม่ได้ใช้ item อะไรเลย ใช้แค่โล่นะครับ อย่างนี้ก็ดีสิครับ จะเลื่อนลีกไหมเนี่ยวันเนี้ย อยู่อันดับเจ็ดเล่นอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเลื่อนแล้วนะครับ คนนี้ขอผ่านเลยนะ คนโหดๆเนี่ย นี่เราก็มาย้อนดูนะครับ ถ้าเขาอยู่ลีกที่สูงกว่าเรา เราก็จะบวกเยอะหน่อยนะครับ คนนี้อยู่เพชรหนึ่งนะครับ โอ้โห มีเกียร์โคนันด้วย โอ้โห ไม่สู้เลย เจอดาบเซเบอร์ประธานาธิบดี เจอพิลิด้วย ชุดลม แล้วก็เจอนี่ด้วยนะครับ ถุงมือของลอย เกียร์เทพเลยนะครับ ถุงมือของลอยเนี่ย คนนี้เราจะชนะได้ไหมเนี่ย ไม่รู้นะครับ เราเปรี้ยวกันหน่อย อาบน้ำแล้วนะเปรี้ยวเนี่ย เปรี้ยวเหมือนพี่ อันไหนวะเนี่ย เปรี้ยวเหมือนพี่กุ๊กกูกำลังพูดอย่างนี้นะครับ สายพันธุ์เดียวกันครับ เชื้อสายเดียวกัน อ๋อ แล้วก็ฝาก add ไลน์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไอ ดี ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็รับส่งคะแนนมิตรภาพกันนะครับ นี่เราจะปล่อยเป็น step ไปเลยนะครับ เพราะผมไม่อยากมีตัวชุนที่มันเดินเร็วๆหน่อย เพราะว่ามันจะได้ แซงแชมเปญให้ได้ เพราะเนี่ยเวลาเราปล่อยมาใช่ไหมแมวมันก็จะเดินช้ากว่าแชมเปญ แล้วเวลามันยิงขีปนาวุธมา ก็จะโดนแชมเปญเต็มๆเลย แล้วแชมเปญเราก็จะตาย นี่นะครับ เท่าที่สังเกตมาเนี่ยเล่นตาม step นี้ก็ชนะ ยังไม่ได้แพ้เลยนะครับ เล่นมาเนี่ย เล่นมาห้าครั้งก็ชนะห้าครั้งเลย แต่ว่าทีมป้องกันผมเนี่ยแพ้รัวๆสงสัยจะโหดเกินมั้งโหดจนแพ้เลย <laughs> โอ้ยโอ้ย แช่เหรอแช่เหรอ เดี๋ยวเราจะเก็บขีปนาวุธแซลลี่เอาไว้นะครับ เวลาพัดนะเราก็จะลงเลย ลงขีปนาวุธแซลลี่ก่อนทีนึง แล้วเราก็อ้าวพัดมาแล้วตายยากจังเลย พูดถึงก็พัดเลย เนี่ยรอให้แต่ละตัวมันมาถึงจุดของมันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพัดกันไปเลย ต้องปล่อยไปป้านี่ไงคิดแล้วว่ามันต้อง ขีปนาวุธจัดเต็มมา เนี่ยแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ยืนค้างงงงอยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย เจ็บแทนแชมเปญเลย โดนยิง โอ้ยอย่ายิงสิคุณพี่ โอ้ยโอ้ยแชมเปญโอ้ยน่าสงสาร โอ้ยจะชนะไหมเนี่ยถ้ามันจะขนาดนี้ โอเคนะครับไม่น่าพูดเลยว่าเท่าที่เล่นมาเนี่ยห้าครั้งชนะห้าครั้งนี่กำลังจะแพ้ครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ โอ้ย ก็เราก็มาเล่นกันด้วยนะครับเนี่ย PVP เราก็จะได้เพจ PVP ด้วยนะครับเอามา เอามาซื้อของในช็อป PVP ได้ด้วยแล้วก็เรายังจะได้เป็น ลีกนะครับถ้าเรายิ่งอยู่ลีกสูงเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้เพชรเยอะเท่านั้นนะครับก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับอย่างน้อยก็มาเล่นวันละห้ารอบก็ได้ โอ้โหแชมเปญเขาจัดเต็มจริงๆเมื่อกี้เหมือนจะชนะแล้วนะเนี่ย จะชนะได้ไงเนี่ยถ้ามันถ้ามันถ้าแชมเปญออกมาแล้วก็ตายเนี่ยตัวยิงผมก็มีตัวเดียวด้วย โอเคแพ้ก็แพ้แพ้ก็แพ้ได้เลยได้เลยจำไว้เลยนะเธอ เออเอาเอาให้ตายสิ เออตายแล้วไงไม่น่าพูดเลย ก็เท่าที่เล่นนะครับตามสถิตินี่ก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับ โอ้ยวีว่าวิดีโอหยุดแล้วตกลงไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดเกียร์ให้ดูกันนะครับว่าติดเกียร์อะไรมั่ง แพ้ครั้งหนึ่งนะครับเท่าที่เล่นมาห้าครั้ง ทีม นี่นะครับทีมสองแชมเปญนะครับติดเกียร์ประมาณนี้ให้มันตีแรงแล้วก็มีหลบ skill ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ skill บ่อยมาก นี่นะครับค่าก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับโมนซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้เป็นโมนนักรบผู้กล้านะครับให้มันใช้ skill นี้บ่อยๆนะครับให้มันตีแรงแล้วก็หลบ skill ด้วยให้มัน บวกเพิ่มอัตราการ หลบ skill ของ ทีมเรานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็บวกพลังโจมตีอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับค่า ต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช็อกโก้นะครับตรงกลางนี้แนะนำให้ติดเป็นโล่แห่งการป้องกันนะครับเพราะมีต้าน skill ด้วย นี่นะครับอันนี้ก็ต้าน skill ไปหกสิบเก้าแล้วถ้าเป็นโล่อีกต้านอีกสักหกสิบนี่ก็เกินร้อยแล้วนะครับรับรองตายยากแน่นอนนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นแมวกวักทองคำนะครับแนะนำให้ติดแบบนี้นะครับหรือถ้าใครไม่มีนะครับก็แนะนำให้ติดเป็น เขาเรียกอะไรเข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศนะครับแล้วก็นี่นะครับยูยูนิคอร์นโอ้ยสองรอบแล้วนะยูนิคอร์น คาวบอยเจสสิก้านะครับติดประมาณนี้แล้วก็เทพีวีนัสครับเทพีบุปผาตวัดป้อมนะครับ ก็สำหรับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจกองไม่ใช่กองแก๊งสิเพจKOKKAK Channel ของเราด้วยนะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ฝาก add ไลน์ไปด้วยนะครับ ถ้าคนติดตามเพจครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่เราจะเริ่มกิจกรรมแจกเสื้อกันเลยนะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ